โอ้ผมเห็นแล้วผมแบบรับไม่ได้นะครับก็ไม่เชื่อนะว่ามันจะมีอาคารพังทลายมาแบบนี้ซึ่งเป็นอะไรที่เราช็อกจริงๆนะกรุงเทพยังไม่ปลอดภัยจากแผ่นดินไหว
เหมือนมีของหล่นลงมาแล้วก็มีฝุ่นสักประมาณสองสามทีครับก็เลยชวนกันวิ่งเลย อยู่ข้างล่างกำลังรอขึ้นลิฟต์จะขึ้นไปทำงานข้างบนครับ
ได้ยินเสียงแล้วก็วิ่งออกมาก่อน
ใช่สองสามทีแล้วก็วิ่งเลยครับนึกตอนแรกนึกว่าแบบเหมือนเคนมันของตกอะไรหรือสักอย่างก็เลย วิ่งออกมาก่อนครับเหมือนของหนักหล่นอะไรประมาณนี้ก็เลยชวนกันวิ่งออกมาก่อน เนี่ยครับที่นี่ประมาณหกเจ็ดคน แต่มันก็มีคนชุดอื่นที่ว่าเยอะอยู่ วิ่งออกมาผมวิ่งออกมาฝั่งนี้แหละ ยังติดต่อไม่ได้แล้วครับอีกสองคนยังหาไม่เจอเลยครับ
ตึกที่ถล่ม
จะอ้างว่าตึกระหว่างการก่อสร้างนั้นถ้าเกิดมีแผ่นดินไหวแล้วพังได้เนี่ยไม่ได้จริงๆนะครับญี่ปุ่นเห็นไต้หวันสิครับก็อยู่ใกล้ศูนย์กลางแผ่นดินไหวรุนแรงมากถ้าเกิดแบบนี้ก็คงไม่สามารถสร้างตึกใดๆได้ถูกไหม
มันดาเลเบื้องต้นมีรายงานนะคะว่าแม้จะไม่มีการรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตอย่างแน่ชัดในขณะนี้เพราะหลายพื้นที่ยากที่จะเข้าถึงแต่มีการประเมินเบื้องต้นว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตอาจจะไปแตะที่หลักหลายร้อยคนขณะที่รัฐบาลทหารของเมียนมาได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินด้านภัยพิบัติในหกพื้นที่ประกอบไปด้วยรัฐสกายมันดาเลมะกเวพะโค รัชฉานและที่กรุงเนปิดอว์ซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นมีความรุนแรงระดับมหาศาลและคาดว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตจะสูงมากทีมกู้ภัยยังบอกด้วยว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตยังไม่แน่ชัดแต่อย่างน้อยจำนวนน่าจะมากกว่าหลายร้อยคนเพราะความเสียหายรุนแรงมากค่ะอาคารบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างโบราณสถานต่างๆพังถล่มลงมามีประชาชนติดอยู่ภายในทำให้ต้องมีการร้องขอความช่วยเหลือจากนานาประเทศซึ่งมีรายงานว่าหน่วยงานกาชาดในเมียนมาพยายามที่จะลงพื้นที่เพื่อไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและเร่งค้นหาผู้ที่รอดชีวิตแต่เจอกับปัญหาใหญ่ค่ะนั่นก็คือตอนนี้ไฟฟ้าดับในหลายพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยเราได้เห็นแรงสั่นสะเทือนรุนแรงในหลายจุดด้วยกันทำให้ประชาชนต้องหนีออกมาโดยมีรายงานว่าเหตุการณ์นี้มีประชาชนนับพันคนเลยทั้งพนักงานผู้มาใช้บริการวิ่งออกมาจากศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่ทุกคนตกใจค่ะหลังจากที่รู้ว่าตอนนี้เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงแล้วจนกระทั่งรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนเช่นเดียวกันนะคะกับศูนย์การค้าเมย่าที่บริเวณแยกรินคำที่ทุกคนต่างก็พากันหนีออกมาอยู่ด้านนอกตัวอาคาร
สถานการณ์แผ่นดินไหวขนาด แปดจุดสอง เนี่ยศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่ทางเมียนมานะคะห่างจากอำเภอปางมะผ้าแม่ฮ่องสอนไปประมาณสามร้อยกว่ากิโลเมตรฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยกรุงเทพดูเหมือนว่าได้รับผลกระทบเยอะแต่นั่นเป็นเพราะว่าเรามีพื้นดินที่อ่อนนุ่มและเรามีอาคารสูงเยอะ แต่ถ้าจะเอาจุดที่ใกล้จริงๆกับศูนย์กลางแผ่นดินไหวคือทางภาคเหนือค่ะที่เชียงใหม่ก็คนแตกตื่นกันนะคะเพราะว่ามันไหวนานเลยค่ะแล้วก็ไหวแรงด้วยทำให้เกิดไฟฟ้าดับทั่วเมืองเชียงใหม่นานนับชั่วโมงโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ก็อพยพผู้ป่วยออกมาเช่นเดียวกันอันนี้ห้าง สนามบินเชียงใหม่ วิทยุการบินแห่งประเทศไทยออกประกาศระงับการบินชั่วคราวเหมือนกันนะคะเหมือนดอนเมืองสุวรรณภูมิ ห้างที่ลำปางแตกตื่นเหมือนกันค่ะ
แผ่นดินไหวอยู่นี่อยู่นี่มาด้วยกันนี่ลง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 เร็ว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  แผ่นดิน ไม่ได้ไม่ได้ไปนี่หนีไปหนีไฟไปก่อน
นี่คือในห้างนะคะ จะเห็นว่าผู้คนแตกตื่นแล้วก็พากันวิ่งลงมาตามบันไดเลื่อน ก็ลักษณะก็คือเบียดเสียดยัดเยียดกันลงมาเลยล่ะค่ะ บางส่วนก็ไปใช้บันไดหนีไฟในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปางค่ะ นี่ค่ะ เสาปูนขนาดใหญ่ของอาคารหมายเลข สิบสี่ นะคะ ปูนกระเทาะออกมาแบบนี้เอชหมู่บ้านโป่งศรีนคร เชียงรายอำเภอป่าแดด มีรายงานว่าคานสะพานทางรถไฟพังถล่มลงมาทับรถยนต์ที่จอดอยู่บริเวณสถานีป่าแดด เสียหายไปหลายคัน คานสะพานรถไฟอะค่ะทั้งหมดพื้นที่ก่อสร้างโครงการรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายค่ะ นี่แรงสั่นสะเทือน และล่าสุดค่ะมีรายงานจากเมียนมาว่าพบผู้เสียชีวิตเฉพาะที่กรุงเนปิดอแห่งเดียวนะคะ ห้าสิบ คน และคาดว่าจะสูงขึ้นอีกนะสนามบินมันดาเล โอ้นี่ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าเฉพาะกรุงเนปิดอมีผู้เสียชีวิตแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ คนยังไม่นับเมืองอื่นๆทำให้รัฐบาลทหารเมียนมาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินใน